พลิกล็อกดวลยกเก้ากองทัพสหรัฐโยนผ้าขาวสู้ Yemen ไม่ไหว การดวลเดือดขีปนาวุธระหว่างฝ่าย Yemen กับฝ่ายรุมสหรัฐอังกฤษดำเนินมาแล้วแปดยก โดยเสมอกันสองยกและฝ่าย Yemen ชนะน็อกและคะแนนอีกหกยก สหรัฐวิ่งโร่มาขอใช้สถานที่ไทยนัดเจรจากับจีน ให้ช่วยไปบอกอิหร่านให้ห้ามปราม Yemen โจมตีพวกตนให้หน่อย วันที่ผ่านมากองทัพฮูตี Yemen ฟิตมาก แถลงว่าได้โจมตีขีปนาวุธใส่เรือพิฆาตกองทัพเรือสหรัฐชื่อ ลีวิสบีพูลเลอร์ ขณะแล่นในอ่าวเอเดนโดยอาวุธโดนบางส่วนของเรือรบ แต่ฝ่ายสหรัฐอ้างว่าตนยิงสกัดปัดป้องได้ ช่วงที่กองทัพสหรัฐกำลังวุ่นวายป้องกันเรือรบอยู่นั้น Yemen ได้ฉวยจังหวะชิงโจมตีขีปนาวุธใส่เรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐและอังกฤษ ที่น่านน้ำนอกเมืองซาลาลาประเทศโอมานพังไปตามระเบียบ นอกจากนี้กองกำลัง ไอ อาร์ จี ซี อิหร่านได้บุกยึดเรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐ โดยให้เหตุผลว่ามีการลักลอบขนน้ำมันดีเซลจำนวน สอง ล้านลิตรใกล้ท่าเรือบันดาอับบาด เป็นการยึดเรือบรรทุกน้ำมันสหรัฐลำที่สอง ถัดจากลำก่อนหน้าชื่อเซนิโคลัสในทะเลโอมาน กองทัพฮูตี Yemen เผยว่าได้ขุดอุโมงค์ในภูเขามากกว่า เจ็ดพัน แห่งเพื่อเตรียมทำสงครามระยะยาวยืดเยื้อกับสหรัฐและบริวาร พวกเขาใช้อุโมงค์ในภูเขาเหล่านั้นเก็บอาวุธและขีปนาวุธ มีการสร้างเมืองขนาดใหญ่ไว้ใต้ภูเขาและฐานยิงขีปนาวุธพวกเขาก็อยู่บนรถ ยิงเสร็จก็กลับเข้าอุโมงค์ไปนั่งจิบโอเลี้ยง จึงเป็นไปไม่ได้ที่สหรัฐจะทันโจมตีทำลายอาวุธของ Yemen ด้วยการโจมตีทางอากาศ เป็นได้แค่โจมตีทิพย์ในจินตนาการเท่านั้น สำนักข่าว ซี บี เอส รายงานว่านายพลผู้บัญชาการกองเรือที่ห้าของสหรัฐ รับสารภาพต่อสื่อว่ากองทัพ Yemen ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน มีความเหนือกว่าสหรัฐอย่างชัดเจนในการดวลเดือดกันในทะเลแดง โดยอธิบายว่าขีปนาวุธและโดรนของกองทัพฮูตี Yemen มีความเร็วสูงมาก หลังจากปล่อยจากฐานยิงสามารถโจมตีเป้าหมายทางเรือได้ภายใน เจ็ดสิบห้า วินาทีเท่านั้นเอง กองทัพเรือสหรัฐจึงมีเวลาเพียง เก้าถึงสิบห้า วินาทีในการตัดสินใจยิงมิสไซล์หรือโดรนตก ในโลกนี้มีเพียงกองทัพฮูตี Yemen เท่านั้นที่ทำสิ่งนี้ได้ และในรอบเจ็ดทศวรรษที่ผ่านมาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่มีกองทัพใดเคยยิงเรือพาณิชย์หรือเรือรบของสหรัฐด้วยขีปนาวุธได้เลย ยกเว้น Yemen ประเทศเดียว สื่อเดอะเทเลกราฟรายงานว่าเรือพิฆาตหรือเรือฟริเกตของกองทัพเรืออังกฤษ ไม่สามารถโจมตีเป้าหมายของกองทัพฮูตี Yemen บนภาคพื้นดินได้ เพราะไกลเกินระยะยิงขีปนาวุธ ถ้าเข้าไปใกล้จะโดน Yemen โจมตีเรือพัง จึงต้องใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศซึ่งอยู่ห่างออกไปไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ เลยต้องปล่อยให้สหรัฐลุยเดี่ยวตามลำพัง มีรายงานว่ากลุ่มทหารรับจ้างโปรซาอุดีอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ที่ส่วนใหญ่เป็นชาวซูดานปฏิเสธที่จะมีส่วนร่วมในการสู้รบใดๆกับกองทัพฮูตี Yemen ตามที่สหรัฐต้องการ เนื่องจาก Yemen สนับสนุนชาว Palestine ในกาซาและกำลังทำหน้าที่ต่อต้าน Isarael ได้อย่างดี วิเคราะห์ว่าผลการดวลเดือดยกเก้า Yemen นักเลงลูกทุ่งเจ้าถิ่นยังฟิตปัง เต้นฟุตเวิร์กปล่อยอาวุธรัวเร็วใส่สหรัฐนักเลงเมืองกรุงชราสายตาฟ้าฟาง ปัดป้องจนร่างเซถลา Yemen ฉวยจังหวะกระโดดจระเข้ฟาดหางใส่เรือสินค้าพังอีกลำยกนี้สหรัฐแพ้น็อกกรรมการนับแปดไปอีกจนได้ พี่เลี้ยงคุยโวจะสู้ต่อแต่นักมวยอังกฤษสหรัฐโยนผ้าขาว ยอมรับว่า Yemen ออกอาวุธเร็วเกินไปตนสู้ไม่ไหวจริงๆวิ่งโร่ไปฟ้องจีนช่วยบอกอิหร่านไปห้าม Yemen ให้ออมมืออัดพวกตนหน่อย เพราะน่วมแผลแตกบวมปริทั้งใบหน้าแล้วแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจโดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป